ถ้าพูดถึงความฮอตที่สุดในตอนนี้คงหนีไม่พ้นเรื่องราวของนางเอกสาวขวัญใจคอละครอย่างแอฟ ทักษอรที่ห่างหายไปจากวงการละครไปหลายปีและได้กลับมารับงานละครอีกครั้งในละครของช่องวันสามสิบเอ็ดเรื่องขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอถึงแม้ว่าตอนนี้นางเอกสาวแอฟนั้นยังไม่มีพระเอกนอกจอแต่วันนี้ หนึ่งร้อยแปด Story จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปชม สิบสาม พระเอกในจอของนางเอกสาวแอฟ ทักษอรแต่ละคนนั้นหล่อละมุนอบอุ่นทุกคนไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่พระเอกมากฝีมือเล่นดีก็ได้เล่นร้ายก็เลิศอย่างชายชาตโยดมกับละครเรื่องผู้ชายมือสองและได้ร่วมงานกันอีกครั้งในละครเรื่องเมื่อดอกรักบานในปีนั้นทั้งคู่ได้รับรางวัลดารานำชายดีเด่นและนำหญิงดีเด่นจากรางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ ยี่สิบสอง อีกด้วยนั่นเองครับ ต่อกันที่พระเอกจ๊อบนิธิพระเอกหน้าหวานคนหนึ่งในตอนนั้นกับละครเรื่องลิษยาอีกหนึ่งพระเอกของนางเอกสาวแอฟ ทักษอรที่ปัจจุบันหนุ่มจ๊อบนั้นก็รับเล่นละครบ้างและมีงานพิธีกรบ้างนั่นเองครับ มาต่อกันที่พระเอกหนุ่มกับละครฟอร์มยักษ์อย่างเรื่องมิตรชัยบัญชามายาชีวิตอย่างหนุ่มก๊อฟอัคราที่พักหลังมานี้พระเอกหนุ่มคนนี้ก็ได้หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงและยังไม่มีผลงานให้แฟนๆได้รับชมกันนั่นเองครับคุณผู้ชม ต่อกันที่พระเอกหนุ่มจากละครโรแมนติกคอมเมดี้อย่างพระเอกหนุ่มแดนวรเวชที่โคจรมาเจอกับนางเอกสาวแอฟ ทักษอรในละครเรื่องมนต์รักลอตเตอรี่ปัจจุบันนอกจากหนุ่มแดนจะเป็นนักร้องและนักแต่งเพลงแล้วนักแสดงหนุ่มคนนี้ยังมีผลงานเบื้องหลังอีกด้วยนั่นเองครับคุณผู้ชม ไปต่อกันที่พระเอกคู่ขวัญอย่างหนุ่มอั้มอธิชาติพระเอกที่ได้ร่วมงานกับแอฟมากที่สุดอาทิเช่นละครเรื่องจำเลยรักที่ดังเป็นพลุแตกนอกจากนี้ยังเคยร่วมงานกันในละครเรื่องตีตระกูลซ่งโบตันกีบสุดท้ายน้ำตาลไหมและรอยไหมอีกด้วยนั่นเองครับ ต่อกันที่พระเอกหนุ่มดอมเหตระกูลพระเอกของแอฟในละครเรื่องจอมใจปัจจุบันหนุ่มดอมนั้นยังรับเล่นละครให้กับอีกหลายช่องและเป็นนักแสดงมากฝีมืออีกหนึ่งคนของวงการเลยก็ว่าได้ครับคุณผู้ชม ถัดมาต่อกันที่พระเอกหนุ่มสามีแห่งชาติรุ่นแรกอย่างหนุ่มเคนธีรเดชพระเอกเรตติ้งดีแฟนละครติดงอมแงมอย่างละครเรื่องใจร้าวที่รับบทพระเอกใจร้ายนางเอกน่าสงสารซึ่งทั้งคู่นั้นแสดงออกมาได้โดนใจแฟนละครมากที่สุดอีกหนึ่งเรื่องเลยนะครับคุณผู้ชม ถัดมาต่อกันที่พระเอกหนุ่มบี้สุกฤษฎิ์ที่โคจรมาเจอกับแอฟในละครเรื่องพระจันทร์สีรุ้งซึ่งเป็นการร่วมงานกับพระเอกนอกค่ายอีกครั้งหนึ่งของนางเอกสาวแอฟนั่นเองครับ ต่อกันที่พระเอกหนุ่มติ๊กเจษฎาภรณ์พระเอกคุณพ่อลูกสองที่ได้ประกบคู่กับนางเอกสาวแอฟ ทักษอรในละครเรื่องวนิดาเรียกได้ว่าฮอตมากในตอนนั้นอีกทั้งพระเอกก็ยังหล่อทะลุจอนางเอกก็สวยแบบย้อนยุคกันไปเลยทีเดียวครับคุณผู้ชม ไปต่อกันที่พระเอกคุณพ่อลูกสองอย่างป๋อณัฐวุฒิพระเอกในละครเรื่องสุดท้ายที่แอฟเล่นไว้นั่นคือรักประกาศสิทธิ์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในบทของนายหัวภูชิตเจ้าของไร่สายโหดส่วนแอฟรับบทนริศลาหลังจากละครเรื่องนี้ไม่นานสาวแอฟก็ตัดสินใจแต่งงานและยังไม่รับงานละครนั่นเอง ถัดมาต่อกันที่พระเอกมาดเข้มอย่างผู้พันเบิร์ดพันเอกวันชนะสวัสดีพระเอกสายภาพยนตร์ของแอฟคนแรกในภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชภาค หนึ่งถึงหก ซึ่งสาวแอฟนั้นรับบทเป็นมณีจันทร์ส่วนผู้พันเบิร์ดนั้นเป็นพระเอกลูกอบอุ่นขวัญใจคนดูภาพยนตร์และมีผลงานละครให้ได้ชมกันหลายช่องเช่นเดียวกันครับคุณผู้ชม มาต่อกันที่พระเอกสายฮาอย่างหนุ่มซันนี่สุวรรณเมธานนท์พระเอกในละครชุดแนวเมโลดราม่าเรื่องน้ำตากามเทพนั่นเองครับคุณผู้ชม ปิดท้ายกันที่พระเอกรุ่นน้องฝีมือไม่ธรรมดาคนล่าสุดนั่นก็คือพระเอกหนุ่มสุดหล่ออย่างต่อ ธนภพที่โคจรมาเจอกันในละครเรื่องขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอที่ออกอากาศทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ตอนแรกในวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมาซึ่งเป็นการกลับมาเล่นละครอีกครั้งของสาวแอฟแฟนละครเตรียมส่งกำลังใจผ่านหน้าจอกันได้เลยครับคู่นี้เคมีเข้ากันสุดๆไปเลยครับคุณผู้ชม ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ